เฉลยแบบฝึกหัด 3.3 จากหนังสือสสวท เรื่องการจัดหมู่ข้อที่ 5 นะคะ กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลที่แตกต่างกัน 11 ลูก เป็นลูกบอลสีแดง 5 ลูก สีขาว 3 ลูก และสีน้ำเงิน 3 ลูก ถ้าต้องการหยิบลูกบอลพร้อมกัน 3 ลูกจากกล่องใบนี้ จงหาจำนวนวิธีการหยิบลูกบอลโดยที่ได้ลูกบอลครบทุกสี จากโจทย์ข้อนี้นะคะ การทำงานก็คือการหยิบลูกบอลพร้อมกัน 3 ลูกนะคะ โดยที่มีเงื่อนไขว่าจะต้องหยิบได้ครบทุกสีนะคะ ดังนั้นจึงต้องแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนต่อเนื่องกันนะคะ ก็จะใช้หลักการคูณ ทีนี้ในการหยิบแต่ละสีเนี่ย สีแดงเราก็ต้องหยิบมาได้ 1 ลูก สีขาวก็ต้อง 1 ลูก และสีน้ำเงินต้องเลือกมา 1 ลูกนะคะก็จะเป็นการจัดหมู่อย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะใช้ทั้งหลักการคูณนะคะ แบ่งออกเป็นขั้นตอน และแต่ในขั้นตอนเนี่ยก็จะใช้การจัดหมู่นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็จะใช้สูตรการจัดหมู่นะคะ หรือ CNR นะคะ เข้ามาช่วยนะคะ แอบเขียนสูตรไว้ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ค่อนข้างน้อยนะคะ แอบแปะสูตรไว้ข้างบนนี้ CNR คือ n fact นะคะ ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณด้วย r fact นะคะ มาเริ่มขั้นที่ 1 นะคะเขียนสั้นๆ ขั้นที่ 1 นะคะ หยิบลูกบอลสีแดงหยิบลูกบอลสีแดงเนี่ย 1 ลูกนะคะ จากลูกบอลทั้งหมด 5 ลูก เราก็จะได้ n เท่ากับ 5 นะคะ และ r เนี่ยเท่ากับ 1 เพราะเราจะหยิบแค่ 1 ลูกนะคะแทนค่าลงไปในสูตร CNR นะคะ เอา n กับ r แทนไปในสูตร CNR เราก็จะได้เป็น C5 เลือก 1 นะคะ ได้เป็น 5 แฟกส่วนด้วย 5 ลบ 1 แฟกคูณกับ 1 แฟกลบกันนะคะ 5 ลบ 1 เป็น 4 แฟกคูณ 1 แฟก แจกแจงค่ะ 4 5คูณ4แฟกข้างล่างก็มี4แฟก1แฟกก็มีค่าเท่ากับ1นะคะ ตัดทอนโชะโชะเหลือแค่5ส่วน1หรือ5นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ดังนั้นเราจะเลือกหยิบลูกบอลสีแดงเนี่ยได้5วิธีนะคะ เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อน มาทำขั้นที่2ต่อ ขั้นตอนที่2เนี่ย ก็จะเป็นการหยิบลูกบอลสีขาวนะคะ มีทั้งหมด3ลูก n มีค่าเท่ากับ3แล้วเราก็จะหยิบ1ลูกนะคะ ก็จะได้ n เท่ากับ 3r เท่ากับ1แทนค่าลงไปในสูตร CNR นะคะ จะได้ C 3เลือก1นะคะ ก็จะได้เป็น3แฟกส่วนด้วย3ลบ1แฟกคูณ1แฟกนะคะ ลบกันก่อนนะคะ ด้านล่าง3ลบ1เป็น2แฟกส่วนด้วย1แฟกแจกแจงค่ะ3แฟกก็คือ3คูณ2แฟกนั่นเอง ด้านล่างก็เป็น2แฟกคูณกับ1ตัดทอนนะคะ มีค่าเท่ากับ3ส่วน1หรือ3นั่นเอง จะเห็นว่าขั้นตอนที่2ก็สามารถเลือกสีขาวนะคะ ได้ทั้งหมด3วิธีต่อไปขั้นตอนที่3ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หยิบลูกบอลสีน้ำเงินในทำนองเดียวกันกับหยิบลูกบอลสีขาวนะคะ เนื่องจากว่ามี3ลูกแล้วก็เลือกมา1ลูกนะคะ จะได้ C 3 1 เหมือนกันนะคะ แทนค่าได้3แฟกส่วน3ลบ1แฟกคูณ1แฟกนะคะ แสดงแล้วก็จะเหมือนกับขั้นที่2เป๊ะเลยนะคะ ขอลัดไปเป็นเท่ากับ3เลยนะคะดังนั้นนะคะ ในขั้นที่3สามารถหยิบลูกบอลสีน้ำเงินเนี่ยได้ทั้งหมด3วิธีเมื่อหยิบครบ3ขั้นตอนแล้วนะคะ ก็จะสิ้นสุดการทำงานนะคะ เราก็จะใช้หลักการคูณเข้ามาช่วย วิธีการหยิบลูกบอลทั้งหมดเนี่ยนะคะ วิธีการทั้งหมดเนี่ยใช้หลักการคูณ แอบเขียนกำกับไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นขั้นที่1 5 ขั้นที่2 3 ขั้นที่3ก็3เหมือนกัน ได้ทั้งหมด45วิธี จากโจทย์ข้างต้นนะคะ เราจะสุ่มหยิบลูกบอลเนี่ย พร้อมกัน 3 ลูกเนี่ย เราได้ให้ครบทุกสีเนี่ย จะได้ทั้งหมด 45 วิธีค่ะ